กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตามรับได้ด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของการวางตัวของน้อง LISA ที่ไปออกรายการต่างๆนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามกับว่า LISA BLACKPINK การวางตัวออกรายการต่างๆทำได้ดีมากๆเลยครับอยากจะชมนะฮะ เราตามเจ้าลิสมาตั้งแต่ก่อนเดย์แล้วจนตอนนี้ก็ยังมั่นคงกับลิสแต่พี่จีซูเนี่ยเหนือเมนจริงๆเข้าเรื่องเลยละกัน คือหลังจากที่เราได้ดูรายการต่างๆไปแล้วดูวีไลฟ์ไปแล้วเรารู้สึกว่าลิสวางตัวดีมากๆเลยนะไม่ได้อวยนะคือลิสดูไม่แย่งซีนใครจะเป็นแนวเสริมมากกว่าคือเราว่าลิสระวังเรื่องการพูดมากๆบวกกับคงขี้อายด้วยละมั้งพวกพี่ๆก็คอยช่วยลิสตลอดเราชอบการวางตัวของลิสมากดูไม่มากไม่น้อยจนเกินไปประทับใจหลายๆอย่างเลยในตัวลิสเราอยากถามทุกๆคนเกี่ยวกับการวางตัวของลิสทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะฮะ ไปดูกันนั่นฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ถ้าน้องได้มาเห็นแบบนี้คงดีใจที่มีคนรักและชื่นชมน้องไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถ แต่เป็นเรื่องนิสัยที่ดีที่มีออกมาให้เห็นเรื่อยๆด้วย บทสัมภาษณ์ของปื้มเพื่อนน้องที่เคยอยู่ทีมวีซ่าคุยด้วยกันเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่าสุดท้ายเราก็อยากฝากให้กำลังใจและลิสต่อจากนี้จะเป็นของจริงแล้วอาจจะต้องเจอเรื่องต่างๆเพราะเราจะเป็นคนของประชาชนขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแต่ละลิสเป็นคนเก่งอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วเราและทุกคนในประเทศไทยเป็นกำลังใจให้ตลอดคอย support ฝากแฟนคลับ BLACKPINK และแฟนคลับเขาด้วยอยากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจเพราะเขาต้องการกำลังใจเพราะเขาชอบพูดว่าแฟนๆให้กำลังใจเขาก็เอามาเล่าบอกว่าเขาดีใจมากทำให้มีกำลังใจอยากให้ทุกๆคนช่วยกันติดตามความคิดเห็นที่2นะฮะได้ตอบกลับว่า เราเมน LISA ชอบที่อยู่บนเวทีแล้วแซ่บมากแต่พอลงจากเวทีวางตัวแบบนี้ก็เหมาะแล้วติดนิดเดียวอ้าปากบ่อยไปหน่อยแต่คิดว่าคงติดเป็นนิสัยแล้วล่ะออกมาโดยอัตโนมัติบวกเสียงงุ้งงิ้งอีกพูดถึงพี่ซูนิตจากตอนเดย์ใหม่ๆอยู่อันดับสุดท้ายในใจเราตอนนี้กลายเป็นเหนือเมนแล้วละพี่แกแมนๆคุยกันดีความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ขอชื่นชม LISA อีกว่าวางตัวดีมากๆเลยเราว่าในวงเนี่ย LISA เนี่ยดูเป็นเด็กที่มีของที่สุดแล้วและฉลาดมากด้วยอายุน้อยที่สุดและเป็นคนต่างชาติต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นไม่รู้กี่เท่าในทุกด้านยกเว้นเรื่องเต้นที่เราว่าน้องมีพรสวรรค์ ดูแล้วรู้เลยว่าเด็กคนนี้มีดีและเจ๋งมากจนมันยากมากที่จะไม่ยอมรับต่อให้ชาตินิยมมากแบบเกาหลีในสายตาของแฟนอินเตอร์เราว่าเขาค่อนข้างจะสนใจคนที่มีความโดดเด่นบนเวทีมาเป็นอันดับแรกซึ่ง LISA ทำได้ดีที่สุดที่สำคัญเราคิดว่าค่ายจะต้องโปรโมทหนักมากในญี่ปุ่นกับจีน และไม่แน่อาจจะมีอัลบั้มอิงอินลิสด้วย เพื่อที่จะได้ขยายตลาด เพราะเด็กๆมีความสามารถพร้อมอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ยังมองว่าลิซ่าก็จะยิ่งเด่นมากขึ้นไปอีก ในเกาหลีเราว่าต่อไปน้องคงเป็นที่นิยมในระดับหนึ่ง แต่คงจะไม่เด่นเท่าพี่ๆในกลุ่ม เด็กคนนี้ยิ่งติดตามยิ่งรู้สึกว่ายิ่งน่าค้นหา น่าเอาใจช่วย และพอดูออกว่าจะยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะ เป็นคนมีเสน่ห์และเท่สามารถดึงดูดคนได้ทั้งหญิงและชาย สุดท้ายก็อยากให้ลิซ่าเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เพราะตัวน้องมีดีจริง ที่สำคัญลิซ่าจะไม่อึดอัดเป็นกำลังใจให้นะ ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผมลลิสวางตัวดีมากนะ ขออวยลูกสาวหน่อยลลิสกับทาง YG น่าจะรู้ว่าน้องเป็นที่จับตามองและมีแฟนคลับเยอะ โดยเฉพาะแฟนคลับอินเตอร์ที่คอยติดตามน้องมาตั้งแต่ Who's That Girl นั่นแหละ มันเหมือนความผูกพัน แฟนๆอินเตอร์ติดตามตั้งแต่ตอนนั้นจนได้เดบิวต์ก็เหมือนแฟนๆกับลลิสโตมาด้วยกัน แฟนเลยเยอะ ทางค่ายก็น่าจะรู้ตรงนี้เลย ปรับไม่ให้เด่นเกินพี่ๆ เพราะเป็นน้องเล็กด้วย อีกอย่างเป็นคนต่างชาติอาจจะมีการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสม เวลาออกสื่อได้ เลยไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ อาศัยยิ้มน่ารักน่ารักเอา ฮ่าฮ่าไม่รู้มีคนคิดเหมือนผมไหมลลิสโชคดี โชคตรงนี้มาจากความสามารถของน้องเอง โชคดีที่ได้มาอยู่ YG ได้มาเจอพี่ๆ จีซู เจนนี่ โรเซ่ ตั้งแต่เด็กๆ เติบโตมาด้วยกัน น้องๆเลยค่อนข้างสนิทกัน พี่ๆ3คนน่าจะคอยดูแลลลิสตลอด เพราะเป็นคนต่างชาติด้วย ทำอะไรน่าจะลำบากพอสมควรเลย กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ บางทีก็คิดเหมือนกันนะ ลูกสาวจะแอบร้องไห้คิดถึงบ้านบ้างไหม พิมพ์มาเยอะแต่อยากให้สนับสนุนลูกสาวคนนี้ ไม่ใช่แค่เพราะน้องเป็นคนไทย แต่เพราะลลิสมีความสามารถจริงๆ การจะเข้าวงการไอดอลเกาหลีได้ไม่ใช่ง่ายๆเลย โดยเฉพาะการมาอยู่กับประธานสายอินดี้แบบหยาง อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ที่ตามมาคือแบมแบม GOT7 เพื่อนสนิทได้เตือนลลิสว่าต้องระวังการพูดภาษาเกาหลีมากๆ แล้วควรฟังให้จบประโยค น้องคงเอามาใช้จริงๆ เลยใช้การ reaction แทน เวลาอยู่หน้ากล้องการที่ดูใน fancam หรือไลฟ์น้องไม่ค่อยออก reaction แบบเวอร์ๆแต่น้องพยายามทำเสียงน่ารักแทน น้องคงอยากได้ความรักจากแฟนๆมากๆ ให้ความรักพวกเรามากๆด้วย เป็นประโยคเกาหลีที่น้องพูดบ่อยที่สุดแล้ว เวลาอยู่หน้ากล้อง เลยพยายามทำตัวน่ารักและมักเน่ แต่ชีวิตจริงน้องดู cool ๆเท่ๆจากที่สังเกต ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ใช่ครับน้องวางตัวดีมาก คนไทยส่วนใหญ่เวลาออกสื่อจะวางตัวนิ่งๆนะ ยกเว้นแบมนะ และเว้นในฐานเข้าใจ การเป็นคนต่างชาติด้วยล่ะ นิชคุณเคยว่าไว้ช่วงเดบิวต์แรกๆ เข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง แต่แสดงออกทางร่างกายด้วยความน่ารักแทน น้องสนิทกับสอนและแน่นอนติดต่อกับแบมแบมอยู่แล้ว เราว่าเด็กเขาน่าจะได้คุยกันอยู่นะ โดยเฉพาะแบมแบมเจอวออะไรหนักหน่วงจากคำพูดตัวเองมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ทั้งเกาทั้งอินเตอร์ ทั้งแม่ไทยเอง ชอนเบก็คงมีพูดมีเตือนกันบ้างแหละ แต่แบมแก้ยากแล้วเรื่องความช่างพูด แต่ตอนนี้ก็นิ่งขึ้นเยอะแล้ว เป็นพี่กันบ่อยๆ แต่ถ้าให้ดูนิสัยหลังกล้องช่างพูดไม่ต่างเจ้าแบมหรอก ดูออดอ้อน ดูงุ้งงิ้ง ดูร่าเริง action ทางร่างกาย hyper hyper เป็นเจ้าบ็อกแบ็กเพียงแค่ท่ากล้องมาจะเรียบร้อยวางท่าขึ้นมาทันทีเป็นลลิส พอขึ้นเวทีก็จะกลายเป็นลิซ่านะฮะ ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผมลลิสวางตัวดีน้องไม่ค่อยพูด ไม่ได้ทำให้ตัวเองเด่น เป็นพวกแนวเสริมกำลัง แต่พอถึง part ตัวเองต้องเริ่มต้องทำน้องทำได้ดีมากๆ ถึง airtime น้อยก็จะทำให้ประทับใจได้มากๆ แล้วน้องเป็นคนขี้อาย เวลาอยู่ในสถานการณ์ไม่คุ้น อาจจะไม่ค่อยพูด reaction แรกๆ เลยดูสั่นๆไปนิด เหมือนยังทำตัวไม่ถูก แต่ถ่ายไปได้สักพัก reaction เป็นธรรมชาติมาก เหมือนกับถ่าย V Live เองในวงดูซนมาก อีกอย่างเราว่าน้องฉลาดนะ ถ้าทำตัวเด่นเกินจะเจอคนหมั่นไส้เอาง่ายๆ น้องใบเกาแรกๆ น่าจะเด่นเรื่องเต้นเบอร์ต้นๆ ในกลุ่มผู้หญิงเลย ดูจากที่อย่าง present Who That Girl แล้ว น่าจะเป็นเด็กที่โดนจับตามองพอสมควรเลย พอมาดูพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มรักและเอ็นดูลิสแสดงว่าน้องก็วางตัวได้ดีมากๆแน่ๆ คงถ่อมตัวพอสมควรเลย ออกแนวเป็นพวก support พี่ๆ แต่กับโรเซ่คงจะบัฟกันไม่เบาเหมือนกัน อายุเท่ากันด้วย น่าจะซนด้วยกันทั้งคู่ ด้วยวัฒนธรรม ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเลย ง่าย ๆ ก็คือลลิสอยู่เป็น แล้วคนเกาก็จุกจิกเหลือเกิน ชอบความ perfect ไปซะหมด เป็นคนต่างชาติเป็นไอดอลยิ่งต้องระวังคำพูดเข้าไปใหญ่ อย่างนี้ดีแล้ว ขนาดพูดน้อยยังรู้เลยว่าลิสเด็กซน ดูจาก reaction ของน้องพอกรุบกริบก็โอเคนะ เอาไว้น้องเริ่มชินกับอะไรหลาย ๆ อย่างคงจะพูดมากขึ้น อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผมลิสวางตัวได้กำลังดี และดูเหมือนพยายาม fade ตัวเองไม่ให้เด่นกว่าสมาชิกคนอื่น ถ้าดูจากคลิปเบื้องหลังจะเห็นเด็กซนๆคนหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวตนของลิสจริง ๆ อย่างที่พี่ๆในวงบอกว่าเหมือนน้องชายกับอีกมุม คือตามรายการต่างๆ คือพูดน้อยมากๆ น่าจะเป็นเพราะน้องกลัวเกิดความผิดพลาด เนื่องจากน้องเป็นต่างชาติ ส่วนการแสดงบนเวทีอันนี้ถือว่าทำได้ดี เสน่ห์บนเวทีมาเต็ม ดึงดูดสายตามากโดยเฉพาะเวลายิ้ม แต่ยังไงก็อยากเห็นลิสพูดเยอะขึ้นกว่านี้อีกนิด ตอนนี้น้องวางตัวดีก็จริง แต่มันดูเก่งๆไปหน่อย เหมือนพยายามไม่แสดงความเป็นตัวเองมากเกินไป ถ้าปล่อยความเป็นลลิสออกมาอีกนิดจะดีมากๆ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม น้องน่ารักมากวางตัวดีจริงๆ น้องค่อนข้างระวังการพูด น้องค่อนข้างระวังการพูดเกาหลี เหมือนแบมแบมก็บอกลิสให้ระวังการพูดเกาหลี น้องยิ้มแย้มสดใสตอนแสดงบน stage น้องยิ้มมีความสุขตลอด ดูแล้วจริงใจไม่ได้แสร้งทำ ไม่ว่าจะเจออะไรลิสยิ้มแก้มแตกไว้ก่อน ยิ้มทีตายกันเรียบ แฟนอินเตอร์ชอบน้องเยอะเพราะตรงนี้แหละลิสเป็นน้องน้อยของพี่ๆแต่จริงๆ คงซนคงเกรียนเอาเรื่องเหมือนกัน ถึงขนาดพี่ๆบอกลิซ่าเหมือนน้องชาย ไปต่ออีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เราว่าไม่เกี่ยวว่าน้องจะกลัวหรือระวังอะไรเป็นพิเศษ อย่างตอนที่ออก V-App พี่ซูบอกว่า LISA น่าจะเขิน ปกติในวงคุยกันเก่งมาก ที่อ่านคอมเมนต์ในดิเซนมาก็มีแต่บอกว่าภาษาเกาของ LISA ไม่มีปัญหาเลย ทั้งร้องแรปหรือการคุย reaction คนเกาบางคนบอกว่า LISA ออกเสียงดีกว่าเขาอีก แต่น้องอาจจะต้องปรับตัวเล็กน้อย เดี๋ยวออกสื่อบ่อยๆ น่าจะเห็นความซนความแสบออกมาได้เห็นอีกเยอะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ